กินไปละสองรางหมดเกลี้ยง เหลือแต่ท่อน ครับ แม่ไว้สองปี ท้องแปดเดือนครับ กำหนดคลอด นี่แหละ สิ้น สามสิบพฤษภานี้นะครับ กินไม่หยุดครับ ตัวนี้เพิ่งท้องได้หนึ่งเดือน อันนี้น้องสตัง น้องสตัง อันนี้น้องสาวครับ จับไม่ได้ครับดุ ไม่เชื่อง ยิ่งยามหิวยิ่งโมโหร้ายครับ เห็นไหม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  ต้องโดนไม้ ยิ่งเวลาหิวนะครับ กินนี่แย่ไม่ได้เลย ตัวนี้รอติดสัดอยู่ครับ ไอ้สาว อันนี้ตางท้องหนึ่งเดือน เพิ่งผ่านรอบ รอบสองกำลังจะมาครับ รอบสองรอดูรอบสองผ่านหรือเปล่า ถ้าผ่านรอบสองก็ได้เดี๋ยวอีกสักรอบก็จะตรวจ ตรวจท้องดูนะครับ กินวนไปครับนี่อาหารรอบรอบบ่าย ตัวละสองรางครับหมดไปแล้วหญ้าสด ตัวนี้เก็บของเหลือ กิน กินวนไปครับสามตัว คุณหมอบอกให้ลดอาหารลงนะ เพราะว่า ข่าวว่าวัวอ้วนมากนะวัวสมบูรณ์ครับ เดี๋ยว จะมีปัญหาจะเกี่ยวกับเรื่องการคลอดนะฮะตัวนี้ เริ่มทยอยให้ลดลงนะค่อยๆลดลง ถ้าลดทีเดียวเลย เดี๋ยววัวจะจะจะซูบผอมลงกระทันหันนะค่อยๆลดให้วัวเขาเริ่มชินกับอาหารน้อยลงน้อยลง นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้ดูใหม่ครับเดี๋ยวกำหนดอาจจะถึงใกล้คลอด กับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ